สวัสดีค่ะ ที่นี่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนนะคะ กับรายการนัดกับลักค่ะ รายการที่มีแต่โปรโมชั่นดีๆของโกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนมาบอกกล่าวท่านผู้ชมนะคะ เราจะเจอกันทุกวันจันทร์ค่ะ เวลา 2 ทุ่มตรงนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรู้โปรโมชั่นของโกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆของโกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนนั้น กดติดตามรายการนัดกับลักไว้เลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลักในช่อง YouTube ด้วยนะคะ ค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นของสัปดาห์นี้นะคะ เรามาพูดถึงเกี่ยวกับการขนส่งของเราเลยนะคะโกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนของเราก็มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เมื่อคุณลูกค้านะคะ มาซื้อสินค้าฝั่งค้าปลีกที่ร่วมรายการที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนของเราครบ 5,000 บาทขึ้นไปนะคะ คุณลูกค้าก็รับทันทีเลยส่วนลดค่าขนส่ง 270 บาทค่ะ และซื้อครบ 7,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็รับทันทีส่วนลดค่าขนส่ง 360 บาทค่ะ ไม่พอแค่นั้นนะคะ เมื่อซื้อครบ 15,000 บาทขึ้นไป ก็รับทันทีเลย ส่วนลดค่าขนส่ง 540 บาทค่ะ ไม่พอแค่นั้นนะคะ โปรโมชั่นนี้เริ่มแล้ววันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนา 2565 นี้นะคะ และโปรโมชั่นนี้ไม่รวมกับสินค้ากลุ่มสายไฟ และก็สินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ไม่พอแค่นั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาก็มีโปรโมชั่นของเขาเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาก็มีโปรโมชั่นจัดส่งเหมือนกันนะคะ เมื่อคุณลูกค้านะคะ ซื้อสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ที่รวมรายการครบ 5,000 บาทขึ้นไปนะคะคุณลูกค้าก็รับทันทีเลยส่วนลดค่าขนส่ง 360 บาทค่ะ และซื้อครบ 7,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็รับทันทีส่วนลดค่าขนส่ง 450 บาทค่ะ ไม่พอแค่นั้นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดซื้อสินค้าเยอะๆถึง 15,000 บาทขึ้นไป ก็รับทันทีเลยส่วนลดค่าขนส่ง 540 บาทค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโปรโมชั่นจัดส่งวันนี้ถูกใจกันบ้างไหมคะ ถ้าถูกใจแล้วลูกค้าก็อย่าลืมมาพบลักให้ได้นะคะ ที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนเรามีนัดกันแล้ว รักรออยู่ที่นี่นะคะ มาพบกันเยอะๆนะคะ และสำหรับสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาของรายการนัดกับลักแล้วนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้า อย่าลืมกดติดตามรายการนัดกับลักไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆ ข่าวสารเด็ดๆและโปรโมชั่นเด็ดๆของโกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนและสำหรับวันนี้หมดเวลาของลักแล้วและต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะโกลบอลเฮาส์แอร์เย็นช็อปเพลินเดินสบาย บ๊ายบาย